สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
สวัสดีค่ะ The Reporter วันนี้เดินทางมาที่นี่ค่ะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ตู้ไปรษณีย์ยักษ์ที่อยู่ด้านหลังนี้คือตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเบตง แต่คนไทยน้อยคนนักที่จะเดินทางมาถึงเบตง เพราะด้วยความห่างไกล และด้วยเหตุผลความรุนแรงที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วง 10 ปีที่ผ่านมา แต่คนเบตงก็มีความพยายามในการพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยว แต่เหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นเมื่อ 25 กรกฎาคม กลับทำให้ความกลัวเข้ามาปกคลุมเบตงอีกครั้ง ทันทีที่เสียงระเบิดดังขึ้น เมืองเบตงทั้งเมืองก็เกิดความโกลาหลและความตื่นตระหนกกับความรุนแรงที่ไม่เกิดขึ้นมานาน 7 ปีแล้ว แรงระเบิดคาร์บอมจากรถกระบะบรรจุระเบิดขนาด 50 กิโลกรัม ส่งผลให้โรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์ได้รับความเสียหายทั้งหลัง อาคารบ้านเรือนประชาชนเสียหาย 56 หลัง รถยนต์เสียหาย 6 คัน รถจักรยานยนต์ 32 คัน ประชาชนได้รับบาดเจ็บ 34 ราย และน่าเศร้าใจที่มีผู้เสียชีวิต 3 ราย
ยังมีเสียชีวิตคนหนึ่งอยู่ใน3คนอยู่ใน3คน
The Reporter เดินทางถึงเบตงในวันที่เบตงเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง มีความเศร้าเสียใจ ความตื่นตกใจ ยังปกคลุมเบตง โดยเฉพาะโรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
คืออยากให้เขามาฟื้นมาดูแล้วก็แบบว่าประเมินจริงๆมาทำให้เราก็ได้เราไม่ยุ่งเลยคุณเข้ามาทำให้เราเลยคุณอย่ามาคิดว่าเราจะเอากำไรตรงนี้ เข้ามาทำให้เราเหมือนเดิมให้เราเหมือนแบบเราไม่อยากแบบไม่ใช่แบบว่าคุณอยากได้เยอะๆมันไม่ใช่อ่ะ มันคือต้องทำเหมือนเดิมแล้วกำลังใจล่ะแล้วด้านจิตใจอีกล่ะ นี่มันหากลับมาได้ไหมเนี่ย มันหากลับมาไม่ได้อ่ะ
เจ้าของโรงแรม Holiday Hill ประเมินเบื้องต้นเสียหายไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาท แต่จากสภาพจริงเธอเชื่อว่าน่าจะสูงกว่านั้น และที่สำคัญแม้จะซ่อมแซมประมาณ 6 เดือน แต่กว่าจะใช้เวลาสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยว คงใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 ปี เหตุคาร์บอมที่เกิดขึ้นในอำเภอเบตงครั้งนี้ถือเป็นเหตุรุนแรงที่สุดในรอบ 7 ปี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 3 ราย บาดเจ็บกว่า 30 ราย การเลือกพื้นที่ก่อเหตุซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายทางเศรษฐกิจ นอกจากจะทำลายความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวแล้ว นี่คือสัญญาณชี้ชัดถึงการยกระดับความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ น้องแพรวเด็กหญิงวัย 4 ขวบ ลูกของนางสาวเพ็ญนภาตุ่มกอต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า หลังสูญเสียแม่จากเหตุการณ์คาร์บอมในครั้งนี้ น้ำตาของเด็กน้อยรับรู้ได้ว่าแม่จากเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ พร้อมกับประโยคสั้นๆที่ว่าแม่ของหนูจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วใช่ไหม เช่นเดียวกับลูกทั้ง3คนของนายเดโชดาริยะผู้เสียชีวิตอีก1รายก็ต้องเป็นเด็กกำพร้า และภรรยาจะต้องทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวในการหาเลี้ยงลูกทั้ง3คน
คือ ร้องคือว่าวิ่งตามรถอะจะเข้าไปในห้องฉุกเฉินนะ เขากันไม่ให้เข้าเขากลัวว่าถ้าเป็นลมอีกคนนึงแล้วลูกอีก3คนนั้นจะอยู่ยังไง ต้องเข้มแข็งนะน้องนะเขาบอกต้องเข้มแข็งนะ
นี่คือความสูญเสียจากเหตุความรุนแรงในวันส่งท้ายเดือนรอมฎอนปี 2557 ก่อนเทศกาลฮารีรายอ หลังการถือศีลอดของพี่น้องมุสลิม ส่งผลให้ทั้งเดือนรอมฎอนนี้เกิดเหตุรุนแรงขึ้น 77 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 33 คน บาดเจ็บ 127 คน เป็นการบาดเจ็บจากเหตุระเบิดมากถึง 90 คน ซึ่งตัวเลขนี้สูงกว่าเหตุรุนแรงเดือนรอมฎอนปีที่แล้ว ที่มีผู้เสียชีวิต 29 คน เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ 15 คน ต่างจากปีนี้ที่เป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตมากถึง 27 คน เหตุรุนแรงที่เบตงจึงกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดกระบวนการสันติภาพระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่มผู้คิดต่างอีกครั้ง โอเคเบตงกลายเป็นคำพูดสัญลักษณ์ของเมืองเบตงไปแล้ว หลังมีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ค่ะ The Reporter ช่วงหน้าจะพาไปรู้จักโอเคเบตง
สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปส หา
เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน นี่คือเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ 10 ปีที่ผ่านมาได้บดบังความงดงามของเบตง จนทำให้คนไทยจำนวนมากสูญเสียโอกาสที่จะเดินทางมาถึงเบตง เมืองใต้สุดแดนสยาม และเป็นเมืองที่รวบรวมความเป็นที่สุด ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมครั้งหนึ่งในชีวิตคนไทยต้องได้มาสัมผัสเบตงค่ะ หากไม่เคยเดินทางมาถึงอำเภอเบตง จังหวัดยะลา จะไม่รู้เลยว่าเมืองใต้สุดแดนสยามแห่งนี้ มีความสวยงามถูกซ่อนไว้มากมาย สวนไม้ดอกเมืองหนาว สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งเสด็จมายังอำเภอเบตง ทรงเห็นสภาพพื้นที่เบตงที่โอบล้อมด้วยขุนเขา มีอากาศหนาวเหมือนภาคเหนือ จึงมีพระราชดำริให้นำไม้ดอกเมืองหนาวมาปลูกไว้ และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเบตง หมู่บ้านปิยมิตรแห่งนี้ยังมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอุโมงค์ปิยมิตร ร่องรอยการต่อสู้ของขบวนการจีนคอมมิวนิสต์มาลายา หรือจคม.กองกำลังติดอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา กลุ่มชาติพันธุ์ชาวจีนในดินแดนมาลายูที่ต้องการปลดแอกจากอาณานิคมอังกฤษในอดีต และหลบหนีการปราบปรามของรัฐบาลมาเลเซีย มาตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียตั้งแต่ปี 2491 จนมีการตกลงสันติภาพร่วมกับ 3 ฝ่าย คือมาเลและขบวนการจีนคอมมิวนิสต์มาลายาและไทยเมื่อปี 2532 ตามนโยบาย 66/23 ที่นำโดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งร่องรอยการต่อสู้ของขบวนการจคม.ยังมีให้เห็นในพิพิธภัณฑ์และอุโมงค์ปิยมิตร ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่หลบหนีปฏิบัติการทางอากาศและการสะสมเสบียง หลังบรรลุการเจรจาสันติภาพ ขบวนการจีนคอมมิวนิสต์มาลายาหรือจคม.จึงเข้าร่วมเป็นผู้พัฒนาชาติไทย และตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่อำเภอเบตง อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ร่วมกับคนไทยที่มีทั้งคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยพุทธ และมุสลิมมาลายู การอยู่ร่วมกันของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ โดยเฉพาะชาวจีนที่อพยพมาอาศัยอยู่ในเบตง ทำให้เบตงเป็นเมืองที่หลากหลายทางวัฒนธรรม แต่ด้วยเหตุที่เบตงมีชาวจีนอาศัยอยู่จำนวนมาก ทำให้เป็นแหล่งรวบรวมอาหารจีนขึ้นชื่อ จนดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาเยือนเบตงไม่ขาดสาย
ครับเบตงเป็นเมืองในหมอกนะครับเบตงมีสิ่งสำคัญต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่นะครับมีคนจีนเนี่ย ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ ในโลกนี้นะครับมาอยู่ในเบตงหมดเพราะฉะนั้นเบตงก็จะมีเสน่ห์ในเรื่องการทำอาหารของคนจีน ทุกภาษาทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในที่นี้นะครับ
เบตงยังเป็นเมืองผลไม้นะคะ โดยเฉพาะทุเรียนค่ะ ที่ขึ้นชื่อนั่นคือทุเรียนพันธุ์พรหมณี
ใช่ค่ะ
มีที่เบตงและนักท่องเที่ยวมาเลเซียชอบมากมาก
จ้า ชอบมาทุกปีก็มาเยอะ
ค่ะ แต่ตอนนี้น้อย
พอกินแล้วก็ภูมิใจทุเรียนไม่ใช่ตัดมันอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ดี
ตอนนี้มาเลเซียมาน้อยด้วย
ไม่ดี น้อย
ค่ะ เบตงในมุมมองของนักท่องเที่ยวจึงไม่ใช่แค่เมืองที่มีสัญลักษณ์ของตู้ไปรษณีย์ที่สูงและใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่เมืองที่มีป้ายทะเบียนรถเป็นของตัวเอง ไม่ได้มีของดีแค่ไก่เบตง แต่เบตงยังมีมนต์เสน่ห์อีกมากมายที่รอให้คนไทยได้มาเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ผมมาจาก KL มาเลเซีย มาเที่ยวเบตงมากี่ปีแล้วมาเลเซียคนมาไม่มีอะไรที่นี่ happy happy เอ
ก็อย่างก็ยังคงแบบคนมาเลก็ยังคงอยากมา
อ ใช่ไม่มีอะไรกว่านี่ที่นี่ happy กินข้าว
ค่ะ
มาเที่ยว
ค่ะ
โอเค
เหตุระเบิดเบตงครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 10 ปี ส่งผลให้สถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกตั้งคำถามถึงการเดินหน้าสู่กระบวนการเจรจาเพื่อสันติภาพอีกครั้งหนึ่ง หลังจากในปี 2556 มีความพยายามในการพูดคุยเพื่อสันติภาพระหว่างรัฐบาลไทยกับขบวนการ BRN แต่ต้องยุติลงด้วยเหตุผลทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาล เสียงระเบิดและการสูญเสียในเดือนรอมฎอนปี 2557 จึงนำมาซึ่งการเรียกหาสันติภาพในดินแดนแห่งนี้ นี่คือเบตง เมืองที่ถูกเรียกจนติดปากตามชื่อภาพยนตร์ว่าโอเคเบตง แม้เสียงระเบิดจะรุนแรง แต่รอยยิ้มของผู้คนในเบตงบอกกับ The Reporter ว่าเบตงยังโอเค
อามอต้องขอขอบใจคนมาเลเที่ยวไทยชอบใจไหลลง อินโดนีเซียสิงคโปร์เสริมส่ง อินโดนีเซียสิงคโปร์ตุลงมาเที่ยวเบตงเมืองในหมอกไทยแลนด์ ฟังนะคนชายแดนใต้อย่าเอาแต่ใจทำให้คนสาปแช่ง บือตีบาเลาะบือตีความรุนแรง หยุดทะเลาะหยุดใช้ความรุนแรงรวมพลังเข้มแข็งพัฒนาสู่อาเซียน
แม้ยังเกิดความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ชาวเบตงและผู้คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคาดหวังที่จะเห็นสันติภาพเกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้ The Reporter สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปเรียนรู้ 9 ปีกระบวนการสันติภาพในเขตปกครองพิเศษอาเจประเทศอินโดนีเซียสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อมอต้องขอขอบใจคนมาเลเที่ยวไทยชอบใจไหลลง อินโดนีเซียสิงคโปร์เสริมส่ง อินโดนีเซียสิงคโปร์ตุลงมาเที่ยวเบตงเมืองในหมอกไทยแลนด์ ฟังนะคนชายแดนใต้อย่าเอาแต่ใจทำให้คนสาปแช่ง บืตีบาเลาะบืตีความรุนแรง หยุดทะเลาะหยุดใช้ความรุนแรงรวมพลังเข้มแข็งพัฒนาสู่อาเซียนอมอคนชายแดนใต้อมอรักชายแดนใต้อมอคนชายแดนใต้อมอรักชายแดนใต้